สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่อง Jassada Sangdee ครับผมมื้อนี้ พ้อกันแต่เช้าๆครับพี่น้อง คือ กงตลาดครับผมมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องกงตลาดเนาะพี่น้องเนาะ คือกงใบนี้ผมซื้อมาในราคา สามห้าศูนย์นะพี่น้องเนาะบ่ค่อยแข็งปานใดดอกครับ บ่ค่อยแข็งปานใดดอกครับ ก็ถือว่าเป็นกรง เป็น เป็นกรงนำตลาดเนาะพี่น้อง ก็คือว่าหนึ่งเพิ่นใส่หัวให้พร้อม นะครับเพิ่นใส่หัวให้พร้อมตะขอนี่เป็นตะขอสแตนเลสนะครับ ใส่หัว นะครับ อันนี้ถาดพี่น้อง ถาดนี่ผมก็ซื้อมาอีกนะครับเนาะซื้อแกมอีก ถาดนี่ประมาณเจ็ดสิบครับผมพี่น้อง ถาดรองฉี่เนาะครับเนาะ อันนี้คือผมเฮ็ดไว้ ผมสิใส่นกเนาะครับเนาะ ถามว่าแข็งแรงบ่ก็บ่ค่อยปานใดครับพี่น้อง แต่ว่ามักที่ว่ามันกว้าง นะครับมันกว้างแล้วทีนี้มันเป็นกรงไม้ไม้นะครับเป็นกรงไม้ไผ่เนาะครับพี่น้อง ผมก็เป็นคนมักกรงไม้ไผ่นะครับบ่ค่อยมักกรงเหล็กปานใด ครับกรงเหล็กเวลานั้น นกหางมันหักกับมุกมันแตกเนาะครับสำหรับผมเนาะพี่น้องเนาะ ผม เคยใส่แล้ว คือนกบางโตมันดิ้นแล้วทีนี้หางมันก็แตกง่ายเนาะครับ อ่ะ อันนี้คือกรงผมอยากให้นกอยู่เนี่ยอยู่กรงไม้ไผ่ครับผม ครับเมื่อวานนี้ก็เลยแวะซื้อมาใบหนึ่งนะครับ เป็นกรงตลาด นะครับอันนี้ผมก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่งไว้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมว่าสิใส่นกแล้วแหละ คือสีเนี่ยมันห่าง นะครับสีมันห่างผมก็เลยซื้อตะข่ายมานำ นะครับพี่น้องซื้อตะข่ายมากันนกกระจอกกันหนู แล้วก็เพิ่มเพิ่มความแข็งแรงให้ สีมานำล่ะครับที่จริงแล้วกรงตลาดจั่งซี้ถ้าอยากให้มันแข็งอ่ะต้องเอาลวดสานอีกจักรอบหนึ่ง นะครับพี่น้องต้องเอาลวดสานอีกรอบหนึ่งนี่ผมบ่ค่อยมีเวลาครับ ก็เลยซื้อตะข่ายมาคลุมเอา เอาครับกรง กรงนี่ผมซื้อมา ร้อยห้า ไอ้ สามร้อยห้าสิบ นะครับกรงสามร้อยห้าสิบ ตะข่ายนี่ ตะข่ายนี่ สามสิบบาท นะครับตะข่ายนี่สามสิบบาท แล้วถาดก็ประมาณ คือถาดกับกรงเนี่ย ผมซื้อประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับเนาะสองอย่างเนี่ยเนาะครับเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ บวกตาข่ายก็เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบครับผมทั้งชุดสี่ร้อยเจ็ดสิบพี่น้อง ทั้งชุดสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับเนาะพอได้มาใส่ครับผม เจ้าของเป็นคนมักไอ้สำหรับผมผมเป็นคนมักกรงไม้ นะครับอันนี้ผมก็เอามาแต่งเรียบร้อยแล้วครับ ใส่กระปุกน้ำ นี่ครับ กระปุกน้ำครับผม กระปุกน้ำนะครับผมสิใส่แค่สามสี่อันนะครับผมอันนี้เม็ดวินเลตครับผม ข้าวฟางข้าวเปลือกนะครับดินดำดินเอียดอยู่นี่นะครับ ดินดำดินเอียดผ้าคลุมผมใส่เครื่องหนึ่งครับนี่พี่น้อง คือผมจิ หานกมาใส่ครับผมก็เลยซื้อกรงมาไว้จักใบ นะครับเนาะ แต่งเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ข้างล่างถาดเป็นหยังผมคือมาถาดอันนี้เนาะครับเนาะคือหนึ่งมันบ่อับน้ำครับผม มันบ่อับน้ำข้างใส่ถาดพลาสติกอะผมคิดว่ามันมันอับเนาะครับพี่น้อง นี่มันเป็นไม้เป็นไม้ไผ่กับมันเบาน้ำครับ มันเบาน้ำ พอใช้ได้ครับผม ลงทุนก็ สี่ร้อยกว่าบาท นะครับเนาะก็สิได้ใส่นก <laughs> มันต้องซื้อครับผมถ้าบ่ซื้อก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะพี่น้องผมผมก็เฮ็ดบ่เป็นนำครับ เฮ็ดกรงเนี่ยก็มีแต่ซื้อครับผมมักกรงทรงนี้ครับกรง กรงกว้าง นะครับนี่ สิเอามาใส่นก นกฝึกครับผมหาหานกฝึกมาใส่นกฝึกจักโตเนาะครับ เป็นกรงตลาดเนาะพี่น้องเนาะผมซื้อมาเมื่อวานนี้ผมซื้ออยู่ เส้น ปิ่นเกล้านครชัยศรีครับผมขาออก นะครับขาออกไปนครปฐมมีร้านหนึ่งครับระหว่างพุทธมณฑลสายสี่แล้วก็สายห้าเนาะครับพี่น้อง ว่านนี้ก็ บ่ค่อยดีปานใดครับผมว่านนี้ภูมิแพ้ขึ้นเนาะพี่น้องบ่ค่อยผมว่าสิลงไปเฮ็ดคลิป เพื่อพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้เนาะครับ ได้มาหาเบิ่งนั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานนี้บ่ดีปานใดครับพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ให้เนาะครับ พอได้ใส่ครับผม พี่น้อง พอได้ใส่ครับผมพอได้ใส่นก ครับถามว่าถามว่าแข็งบ่มันมันก็บ่แข็งครับผม แต่บ่แข็งก็ถือว่า พอได้ใส่ครับผมก็เป็นกรงตลาดเนาะครับเนาะ ถ้ากรงราคาหลักพันขึ้นก็ ทรงก็งามกว่านี้นะครับขอบนี่ก็จะเป็นขอบหวาย นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นไม้ไผ่ครับผมเป็นในไม้ไผ่แล้วก็เครือนี่ก็ เครือนี่ก็เป็นเครือไม้ครับผมประตู สามสี่ นะครับช่วงห่างกรงนี่ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้านะครับช่วงล็อกนี่ยี่สิบห้า ห่างครับผมห่างแล้วก็ นกกระจอกหลายๆนี่ เข้าได้ครับผมว่าบ้านผมนกกระจอกหลายก็เลยเฮ็ด ต้องกันจั่งซี้ตะข่ายนี่ซอยได้ครับกันนก กันกระจอกแล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงให้ลูกกรงนำนะครับเนาะ เพิ่มความแข็งแรงให้ลูกกรงพร้อม กรงใบนี้เนี่ยผมคิดว่า กว้างนี่ประมาณสัก ประมาณสักสี่สิบ ได้นะครับสี่สิบอัพได้นะครับความกว้างด้านกว้างนี่นะครับ ด้านสูงนี่ก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด นะครับตามที่เบิ่งด้วยสายตาเนาะพี่น้องบ่ได้วัดครับผม ถามว่ากว้างบ่กว้างครับ กรงตลาดนะครับเนาะถือว่าเป็นกรงตลาดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกรงตลาด อาจารย์หลายๆท่านก็คงสิใส่นะครับทรงนี้นะครับ มักกรงทรงนี้มักรูปแบบจั่งซี้หลายๆท่านอาจจะมีครับผมแต่ว่านี่ผม อยากจะถ่ายทอดว่าอันนี้คือกรงตลาดในราคาส่ำนี้ นะครับเราซื้อราคาส่ำนี้นะครับ ถ้าขายหน้าร้านเขาเขาต่อได้ครับผมประมาณนี้แหละครับผม ประมาณสามร้อยห้าสิบซื้อตะกงนะครับเนาะประมาณนี้แหละ มีขายทั่วไปนะครับ บางหม่องก็บ่ได้ใส่หัวนะครับเนาะบางหม่องก็บ่ได้ใส่หัวใส่ แบบนี้นะครับแต่ว่าร้านนี้เขาเจ้าใส่ให้ก็เลย อยากสิมานะครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจก็ สนใจแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ สนใจแบบนี้ลักษณะแบบนี้กรงรูปลักษณะจั่งซี้เนาะครับมันกว้างนะครับพี่น้อง พอได้ใส่นกพอได้ช่ำนกนะครับ ก็ถือว่างามบ่ก็ถือว่า กลางๆครับพี่น้องบ่ได้ ขี้เหร่ปานใดนะครับเพราะนกมันกว้างแล้วมันอยู่สบายนะครับ กว้างมันอยู่สบายนก สวยครับผม พอใช้ได้อยู่ ผมก็เลยผมก็มักถาดแบบนี้ครับผมบอกว่าผมมักถาดแบบนี้ ก็เลยหามาแบบนี้ครับผ้าคลุมก็เย็บเองครับผมเอาเศษผ้ามาก็เย็บเอง ครับเศษผ้านำจานอ้วนนะครับเป็นผ้าล่มสีดำ เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับที่นี่สิได้ใส่นกแล้วครับที่นี่หานกมาใส่ไว้จักโต นะพี่น้องเนาะครับ ค้อนพี่น้องค้อนเนี่ย กงตลาดเนี่ย มันสิมีค้อนเล็กค้อนน้อยเด้อครับผมเรื่องค้อน ก็เฮาก็ผมเลือกเอากลางๆครับผมเลือกเอากลางๆอันนี้ผมอยากให้ค้อนมัน ใหญ่จักหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มันเป็นกงตลาดครับตั้งแต่อาจารย์ท่านใด เฮาซื้อมาแล้วเฮาเปลี่ยนเอาก็ได้ครับผม เปลี่ยนเอาก็ได้ นะครับ รูปลักษณะนี้เป็นรูป ทรงไหนครับทรงองค์บ่ครับ ทรงองค์หรือทรง ทรงใด คนเอิ้นทรงใดเนาะครับเนี่ยองค์องค์ลูก ว่ามันลูกจันทร์เนาะครับเนาะลูกจันทร์มันสิแบนๆก็นี่ นะครับ พอได้ใส่ครับผมพอได้ซ้ำครับพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องซื้อครับลงทุนอยู่นี่ล่ะ ประมาณนี้แหละครับ บ่เกิน ห้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวที่ได้ใส่นกแต่ละตัวนี่ <laughs> หามาใส่ครับผม เอาครับนี่ว่านว่านนี่ผมแต่งเรียบร้อยแล้วครับ ผมแต่งก็แต่งผมก็ใส่ สุดมื้อนี้ก็ผมเอากาวร้อนไล่นะครับผมกาวร้อนไล่หยอดข้างล่างคือกันครับ ข้างล่างก็ไล่หยอด แบบนี่ก็ล็อกพื้นนะครับล็อกพื้น ลองตะข่ายเบิงลองผ้าคลุมเบิงนะครับ ก็ลงโตครับผม น้ำหนักก็อยู่ประมาณจัก แปดเก้าขีดนะครับเนาะบ่ฮอดโลดอกครับผม ใส่น้ำใส่หยังเข้าไปแล้วก็สิ โลกว่า <laughs> อ่ะครับผมพอได้ใส่พี่น้องกงตลาดนี่แหละครับกงตลาดกับลักษณะนี้แหละครับแต่ว่าดีแน่เพิ่นใส่หัวใส่หยังมาให้ครับตรงนี้ผมก็เอาขี้เลื่อยแล้วก็กาวร้อนเสริมไปอีก นะครับพี่น้องยันเพิ่มความแข็งแรงอีกครับผม เพิ่มตะข่ายอีกกันกระจอกดึงให้มัน แข็งแรงอีกรอบหนึ่ง นะครับ เอาครับผมที่นี่ นะครับพี่น้องอยากได้ก็ ทรงนี้ก็หาได้ง่ายๆครับผมตลาดครับผมหาตลาดจตุจักรสนามหลวงสองกับน่าสิมีเยอะครับผม พี่น้อง แต่แต่ก่อนแต่ก่อนทรงนี้ผมซื้อมาบ่มีหัวนะครับ ทรงเดียวกันเนี่ย ผมซื้อมาบ่มีหัวซื้อมาจาก ตอนนั้นผมไปอ่างทองครับได้มาสามใบสี่ใบนี่แหละ ครับแต่ว่านี่ดีครับสมือนี้เพิ่นเฮ็ดหัวให้นะครับเฮ็ดหัวให้พร้อม หัวก็ ทรงแข็งแรงเนาะครับทรงแข็งแรงอยู่ กงตลาดเอาโอเคครับผม คลิปนี้มื้อนี้ก็มาเบิ่งกงตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ป๋องน้ำก็บ่ได้ซื้อดอกครับกระป๋องเฮียก็บ่ได้ซื้อครับ เฮ็ดใส่แบบ ขวดน้ำเฮานี่แหละครับ เฮ็ด ตัดแล้วก็ เอาไฟลนๆแน่แล้วก็เอาลวดยึดนะครับพี่น้องลวดยึดกับกรงทรงนี้อ่ะมีดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเฮาใส่ เนี่ย เฮาใส่ ถ้วยน้ำถ้วยหยังเนี่ยมันบ่เอียง มันบ่ลอยนะครับข้างล่างมันเอียงก็ทรงทรง ทรงลูกจันทร์ทรงนั้นมันสิเอียงข้างล่างมันเอียงแล้วที่นี่เนี่ยครับ เลยก็เฮ็ดให้โปน้ำเฮามันลอยขึ้นนกมันกินมันก็กินยากเนาะครับเนาะต้องเฮ็ดแบบแบบนี้เนาะพี่น้องมันค่อยสิกินง่าย ถ้ามันกินยากถ้าข้อมันถ้าข้อมันไปถากนะครับ หม้องข้อนกเฮาเนี่ยมันสิเป็นหยองๆเป็นขนหยองๆนะครับ นั่นแหละ บางท่านบางคนก็ว่านกคึกนกขึ้นแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยคือกระป๋องน้ำครับผมมันไปเสียดสีกับกระป๋องน้ำนะครับก็เฮ็ดให้ขนหม้องนั้นมันเป็นขนพองๆเป็นขนหยองๆนะครับนะโอเคครับพี่น้อง พอได้ใส่ นะครับพี่น้องเนาะพอได้ใส่ครับผมผมแต่งเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เอานกใส่แล้วครับพี่น้อง ทีนี้ เอาครับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะพี่น้องเนาะมาชมกรงตลาดนำกัน มาชมกรงตลาดนำกันครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้อง ก็เป็นแนวทางนะครับมื้อนี้ก็มาเป็นแนวทางให้มือใหม่เซียนใหม่นะครับสำหรับผู้ที่กำลังที่หัดเลี้ยงนกใหม่ๆนะพี่น้อง ถ้าอยากได้ก็นี่ครับกรงตลาดจังสี่ก้อนก็ได้นะพี่น้องหรือกรงตะแกรงก็ได้ นะครับอันนี้ผมก็ง่ายๆแหละครับซื้อกรงตลาดมานะครับเฮาก็มาเสริมมานั่นเอา มาเสริมมานั่นมันก็เบิ่งเรามันก็ นะครับสบายตาสวยขึ้นน้อยนึง นะครับแต่ว่าเฮาก็ ใส่เงินในจักหน่อยนะครับใส่เงินประมาณนี้แหละครับผมห้าศูนย์ศูนย์บ่เกินหน้านี้บ่เกินนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้นะครับเนาะผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องคอยเจอเจอกันไหมครับผมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ พาชมกรงตลาด โอเคครับสวัสดีครับ